ควายเกิดมาเป็นบุญค้ำนำทางไถดอกขาดไร่พี่น้องเอ้ยใช้ไถนาก็ได้ใช้ไถไร่ก็แฮ่งดี ตั้งแต่กี้บ่สะดวกสำบายหลาย ทั้งแม่ยิงทั้งพ่อชายคาดไถดอกดำกล้า จูงควายมาตั้งแต่เช้าเอาแฮงควายแต่เช้าตรู่บ่ได้นอนขดจิจู้อยู่ในห้องดอกบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าทุกข์ให้เลี้ยงม้ากำพร้าให้เลี้ยงควาย ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ยังอยู่แหล่งควายถูกพี่น้องครับผมเอาเป็นว่ามื้อนี้พี่น้องผู้ใดกำลังหาควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าราคามีแต่บักชนิดที่ว่าลอดพื้นเลยพี่น้องครับผมตอนนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สิเอาควายไปเลี้ยงกำลังหาควายไปเลี้ยงเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับผม เอาเสยนุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้เสยนุมีจักรายการครับเนี่ย
มีสามรายการครับผม
ครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายการแรกพี่น้องครับผมมาเบิ่งรายการที่เสียหนูเราจับอยู่นี่ป๊าดมาดำแห้งแต่ควายตัวนี้ก็เลยอันนี้เป็นควายสายใดครับนี่ฮะ
ครับ แม่นครับ <laughs> ตัวนี้เป็นควายลูกผสมมูล่าครับพาไทยมาแล้วสั้นหนึ่งครับ
อ๋อครับผมความสูงเลยครับ
ร้อยสี่สิบสี่ครับผม
สูงร้อยสี่สิบสี่ป๊าดมาสูงแห้งเถอะ
ครับสูงครับสูงทั้งไงทั้งหนาครับ
โอ้บัดที่นี่บัดที่นี่สถานะท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ท้องแปดเดือนกว่าแล้วครับ
ท้องครับ
เก้าเจริญครับผม
ครับผมราคาเปิดไว้หลายปานใดกว่าครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ขอเบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเก้าหกเจ็ดหกเก้าแปดแปดครับ
ครับผมบัตรที่นี่ถ้าเป็นเฟซล่ะครับ
ไปเฮียนุควายซิ่งครับ
ครับผมเอา
เบอร์ไล่กับเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ
ครับผมเบอร์เฟซเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันแล้วที่นี่ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเฟซก็จะเป็นเฮียนุควายซิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมบัตรที่นี่สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งรายละเอียดควายราคาอ่าสี่หมื่นเจ็ดพันกับความสูงร้อยสี่สิบสี่นาะครับเนาะแต่ว่าเปิดราคาไปซื้อสี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเอ้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันครับผมบัตรที่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสี่นี่ครับผมบัตรที่ท้องได้แปดเดือน
ครับ
ท้องกับกับลูกกับเก่าเจริญเลยเด้ครับ
แปดเดือน ครับครับก็จะเริ่มแท้ๆครับผม
เอกสารครบเนาะครับเนาะ
เอกสารครบมีเจ้าของยืนยันครับมีหมอยืนยันครับผม
ครับ ครับผมเบิ่งมาเบิ่งรายละเอียดควายตัวนี้ครับพี่น้องครับผมเล่าได้หนาพี่น้องความหนากับความยาวเด้อพี่น้องเด้อป๊าดยาวอีหลีความควายตัวนี้ครับผมความยาวได้แข้งขาดีเล็บงามเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ครับผมบัดที่นี่ถ้าเป็นควายกระทบนี่มันสิบ่มีอัตลักษณ์ติคือเสียหนู
ครับครับตัวนี้บ่ทันได้มีครับแต่ว่าป้องขาเพิ่นขาวเนี่ยนะครับแต่เพิ่นร่วมขีดตมครับ
อ๋อ ครับผมคือคือหมายถึงว่าอ่ามันมันเป็นลูกกระทบมันพาออกมาทางไทยเนาะครับเนาะแต่ว่าโครงสร้างเขาก็ยังได้พี่น้องความใหญ่ได้
แม่นครับผม ครับ
ลูกตัวที่ใดหรอครับนี่ฮะ
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองสิไปเด้อพี่น้องเด้อครับควายตัวนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับผมคันพี่น้องซื้อไปก็เอาควายตัวใหญ่ๆสิล่ะพี่น้องครับผมโครงสร้างเราดีแต่ว่าเรื่องราคาให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม แม่นครับ แต่ว่าลูกลูกตัวเก่านี่ให้ให้ลูกเป็นไทยเหรอครับเนี่ยแม่นี่ ให้ลูกเป็นไทยชัดเจนครับเพราะมันพามาไทยมาหลายเหรอครับ
อ๋อ ครับคือคือลูกตัวแรกนี่ออกมาเป็นไทยเลย
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ความใหญ่ได้เด้พี่น้องครับผมความใหญ่ความยาวความอ่างนี่ควายตัวนี้เป็นตะซื่อนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือเราได้โครงสร้างนะครับผมโครงสร้างเราใหญ่พี่น้องผู้ใดหาควายไปเลี้ยงเอาโครงสร้างจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมไปยืนคอกรับรองว่าบ่อายไผเนาะได้ใหญ่ๆไปจังซี่พี่น้องเอ้ยยืนคอกเต็มเอ้ย
ครับผม ครับผม
เต็มมาขนาดเลยพี่น้องครับผมเต็มคอกเต็มเล่าเลยนี่ครับผม
แม่นครับผม พัฒนาได้มีโอกาสส่งลูกฮอดร้อยห้าสิบครับ
ครับผม โค้ง โค้งสร้างดีข้อเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งข้อดูผลป๊าดข้อเราบักใหญ่แห้งนะครับอ่าลูกตัวที่สองแสดงว่าความสูงเราก็ยังสามารถไปต่อได้
ไปได้อีกครับไปได้อีกครับ
ไปต่อได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งคืออ่าเพิ่งลูกตัวที่สองกับความสูงสูงร้อยสี่สิบสี่นี่พี่น้องครับผมสามารถไปต่อได้สบายตอนนี้ท้องแล้วท้องได้แปดเดือน
ครับ
รับประกันท้องรับประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับรับประกันสุยางครับผม
ครับผม ครับผมเราก็ส่งฟรีก่อนจะขึ้นรถก็ที่ฉีดยาขาพยาธิให้พร้อมฉีดยาบำรุงให้พร้อม
ตัวตัวนี้ฉีดฉีดท่านใดครับเพิ่นท้อง
อ๋อครับผม
ท้องไงแล้วครับ
ครับ
ออกไปคลอดลูกแล้วค่อยฉีดเอา
เอาไปรุ่นเอาเลยเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียพี่น้องครับผมราคาที่พี่น้องอ่าสนใจเด้อพี่น้องเด้อราคาเสียหนูเราเปิดไปคือ
ครับผมครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
นะครับผมเอาไปรุ่นเอาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียลูกออกมาคันเป็นตัวเมียก็ถือว่าคุ้มคันตัวผู้ก็เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เพราะว่าเสื้อสายเขาดี
ครับ
เป็นลูกเก่าเจริญพร้อมพี่น้องครับผมโอ้ก็น่าพัฒนาต่อเรื่องราคานี่พี่น้องครับผมน่าสนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้ราคาอ่าน้ำทองตลาดก็สิเริ่มปรับราคาลงแน่เสียหนูครับ
แม่แต่แต่แต่ก่อนนี่เพิ่นซื้อมาแสนเจ็ดนะครับกล้วยแม่เนี่ย
ครับ ครับผมก็เริ่มปรับราคาลงให้พี่ให้น้องแต่ก่อนราคาแสนเจ็ดเดี๋ยวนี้ขายสี่หมื่น
ครับ แม่นครับ สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด <laughs> โอ้พี่น้องครับผมอ่ามื้อนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กำลังหาควายไปเลี้ยงพี่น้องครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เพราะว่าของถือมีห้องนี้หมองเดียวเราถือว่าถือคักตอนนี้ครับผม
ถือถือครับผม
รับประกันการซื้อขายพร้อม
ครับแม่นรับประกันครับ
นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นี่แหละครับความสบายใจกันพี่น้องซื้อไปแล้วเพิ่นก็รับประกันให้พร้อม
แม่นครับซื้อไปแล้วบ่มักก็ไปเปลี่ยนอยู่สามเที่ยก็มีครับ
นะครับผม ครับบางคนเปลี่ยนสามเทื่อก็มี
<laughs> เออว่ามันน้อยโพดอยากได้ตัวใหญ่ผู้เมียอยากได้แม่ลูก
อ๋อ
ผู้ผัวอยากได้แม่มันก็เปลี่ยนอยู่เพราะปานนั้นครับ
โอ้ครับผมนี่นี่แหละครับผม
จัดให้ดำเนินการให้ราคาเก่าบ่มีลดราคาครับ
ครับผม อืมน่าสนได้พี่น้องครับผมอันนี้คือมีการรับประกันหลังการซื้อขายคันพี่น้องบ่พอใจคือเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็โทรมาคุย
อืม ครับ บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปเก่าเพิ่นได้ตัวน้อยนะเพิ่นเบิ่งคลิปใหม่มันงามไปเรื่อยนะ
ครับ อืม อ๋อมันใหญ่ไปหนาก็เลยก็เลยมาเปลี่ยนเอา
เออเพิ่นเทิร์นเอาใหญ่ไปเรื่อยนะ
เอาครับผมกับฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้ท้องแปดเดือนพี่น้องครับเป็นควายกระทบมานะครับผมเพราะว่าเราออกมาทางไทยแล้วล่ะมีถุงเท้าขาวแล้วล่ะครับผมโครงสร้างเราดีพี่น้องความใหญ่ความเงาความอ่างได้ท้องแปดเดือนรับประกันท้องรับประกันตำนี้พร้อมราคาเปิดไว้เป็นตะฟังให้พี่น้องมาต่อรองนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเอามื้อนี้มีอีกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องครับผมโคมนี่ความสูงโอ้เป็นตะสูงแท้นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ครับ ร้อยสี่สิบสามบวกครับผม
สูงร้อยสี่สิบสามบวกโอ้พี่น้องครับเบิ่งตอนแรกยืนเบิ่งไกลๆคือจังบ่สูงแห้งไปว่าเขามาไกลๆคือยังสูงแห้งนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่มันเป็นควายสายใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกผสมเพื่อนครับ
อ๋อเป็นเป็นลูกผสมมาคือกันลูกกระทบมา
ครับเป็นลูกผสมครับ
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับลูกติดมาตัวหนึ่งแต่ลูกออกไข่แล้วครับเป็นลูกตัวเมียครับ
ลูกลูกเป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกเจ้าเก้ายอดครับผม
อ๋อเป็นลูกเอ่อพ่อคุ้มฝูงอยู่ในคอกในฟาร์มเฮานี่เนาะ
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ลูกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ลูกตัวเมียครับผม
โอ้ลูกตัวเมียพร้อมลูกได้จักเดือนครับ
ครับ ลูกได้สี่เดือนครับ
ราคาเปิดไว้โคมนี่เปิดไว้หลายปานใดกว่าครับนี่
เปิดไว้หาหมื่นสองพันบาทครับผม
ห้าหมื่นสองพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกเจ้าเก่ายอดโอ้ลูกก็ถือว่าเก่งเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับซ้ำกันกับจอนฟ้อนบูดำบอกมาเล่ากันเลยโอ้ครับผมเป็นลูกตัวเมียแล้วไปแล้วพี่น้องครับผมก็ถือว่าลูกได้ห้าเดือนบัดที่นี่อยู่ในท้องได้ครับบัดนี้
ครับ ไอตอนนี้ไอ ผสมไว้แล้วครับ
ผสมไว้ได้แต่ว่า
ผสมกับ ไอ้เจ้าผู้ผาครับ
ครับผมผสมพันธุ์รอบไปครับนี่
ผสมพันธุ์รอบนึงแล้วครับ
โอ้ผสมพันธุ์รอบหนึ่งราคาที่เปิดไว้คือห้าหมื่น
สองพันบาทครับผม
สองพันบาทเด้อพี่น้องเด้อกับความสูงสูงร้อยสี่สิบสามบวกมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียอันนี้ก็เป็นควายสายกระทบมากขึ้นกันนะครับพามาแล้วเป็นลูกกระทบพี่น้องครับผมโค้งสร้างเราดีพี่น้องแต่ว่าเราสิขาดน้ำเลี้ยงอ่าควายตัวนี้พี่น้องครับผมมันพอดีมันมีเด็กน้อยมาตัวหนึ่งบัดนี้เนี่ยมันก็เลยห้นมันก็เลยแลน้ำกันแม่ก็เลยเป็นห้นเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นลูกเราเป็นตัวเมียเป็นลูกเจ้าผู้ผาบัดนี้ครับผม
ครับผม ครับเป็นลูกกระทบครับ ไอ้ลูกเป็นเจ้าลูกเจ้าเก้ายอดครับผมแต่ว่าไอ้
ในท้อง
ในท้องครับเจ้าผู้ผาไปครับ
โอ้ในท้องเป็นชุดสามหัวใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไปห้าหมื่นสองพันเด้อพี่น้องเด้อกับความสูงนี่ถือว่าได้เลยอยู่ในเกณฑ์คันสมัยแตะก่อนนี่คันความสูงสูงร้อยสี่สิบสามจังสี่นี่โอ้เป็นแสนกว่าพุ่นแล้วเนาะ
เป็นแสนนะครับเนี่ย ครับผม
ครับผมตอนนี้ราคาก็เริ่มปรับลงเสียหนูก็มาเปิดให้พี่น้องเฮาราคาที่สามารถจับต้องได้พี่น้องครับผมรับประกันทุกตัวนะครับผมตอนนี้คือเป็นชุดสามหัวใจนะครับผ่านรอบแล้วอยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อเบื้องหน้าเขาเบื้องหน้าเบื้องตาควายตัวนี้หน้าพัฒนาต่อให้พี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าตามสายตาพ่อเลี้ยงภูเม็งขันมีหญ้าเนี่ยเอาไปอัดไปควายตัวนี้สิใหญ่มากเลย
แม่นใหญ่ครับใหญ่โค้งสร้างคนใหญ่
เนาะเพราะ ครับเพราะว่าเขาไม่ไกลเนี่ยโอ้เราเป็นควายหนุนตาเป็นตะซื้อเป็นตะไปหามาแวอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งไกลๆแล้วโอ้ใหญ่แห้งบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องครับผม
แม่นครับใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ตอนพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ไกลๆนี่ยืนเบิ่งคือจังบ่เท่าใดแต่ว่าเขาไม่ไกลนี่ใหญ่แห้งอีหลีควายตัวนี้ก็ฝากไว้
ครับ หน้าเขาขางาม
นะครับผมหน้าเราหน้าเรายาวดีนะครับหัวโหนกนะครับเขาลักษณะเขาเป็นเขาวงเดือนนี่ละเงาหูรัดเงาหูกำปลายหูเราก็สวยผู้ได้ควายตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะเออบักพร้าวก็ย่านนะครับสามารถไปต่อได้อีกได้ในความสูงเพราะว่าลูกพึ่งโตที่ใดครับนี่
ลูกพึ่งตัวที่สองครับผม
ลูกพึ่งตัวที่สองอยู่ในท้องเองเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ควายถือว่ายังสดๆเลยดิเนาะ
ครับควายสดครับ
ป้าดพี่น้องครับผมลูกตัวที่สองอยู่ในท้องกับความสูงสูงร้อยสี่สิบสามไหมครับผมเบิ้งลูกเราดูผมเบิ้งทายืนทานี่ให้พี่น้องเราเบิ้งลูกนะครับลูกตัวเมียลูกเก่งเด้ครับเนี่ยควายตัวนี้บ่ธรรมดาเด้พุ่นน่ะ
แม่นครับ อนาคตใหญ่อยู่ครับร้อยห้าสิบแล้วครับลูก
เบิ้งทายืนเราดูเบิ้งลูกพุ่นเด้ก็ถือว่าถือว่าราคานี่ก็ถือว่าผู้ใดซื้อไปก็ถือว่าซื้อลูกได้แม่พุ่นแล้วเนาะครับผมเพราะว่าเป็นชุดสามหัวใจพี่น้องครับหนาพัฒนาต่ออีหลีลูกเก่งควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายทรงลูกก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้โคมนี่ให้โทรมาต่อรองกันเอาสอง
แม่นครับผม ห้าหมื่นสองพันบาทครับผม
สาม ห้าหมื่นสองพันบาทครับผมห้าหมื่นสองพันบาทโคมนี่เปิดไว้เป็นตะฟังอยู่พี่น้องราคานะครับผมเป็นตะไปหามาแวอยู่ได้นี่โอ้ถือว่าถือว่าคุ้มนะครับขันยุกบ่ไก่ก็ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีครับผม
นะครับผมก้อนสีขึ้นรถขึ้นลากก็ฉีดยาบำรุงให้เนาะครับผม
แม่นอย่าพยาธิอย่าบำรุงครับฉีดแล้วครับตัวนี้ครับฉีดแล้ว
ครับยาขาพยาธิให้นะครับผมรับประกันการซื้อขายพร้อมพี่น้องครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องโคมนี่เป็นโคมสุดท้ายพี่น้องครับผมแต่ว่าโคมนี่ป๊าดพี่น้องเขางามงามควายตัวนี้เขาเปิดเขากลางดีขนาดเขางามเลยเขาโค่นเขากับบักไงพี่น้องครับผมบัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นควายสายใดครับนี่
ตัวนี้เป็นควายสายอุทัยครับผม
เป็นควายสายอุทัยพี่น้องโอ้หน้าเขาเรางามเนาะครับน้องความสูงสูงหลายปานใดเสียโน
ครับผม ร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมีย
ครับ เป็นลูกตัวเมียครับ
ครับผม
พ่อเป็นไอ้ ควายจับครับ
อืมบัดที่นี่ราคาเสี่ยนุเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
สถานะท้องคือว่างอยู่เพราะว่าลูกยังน้อยแม่นบ่ครับ
ครับลูกเพิ่งได้เดือนเอ้สองเดือนครับผม
ลูกได้สองเดือนพี่น้องครับเป็นลูกตัวเมียพร้อมแต่ว่าควายตัวนี้ป๊าดพี่น้องเขามาเบิ่งไกลๆใหญ่หนาคักอีหลีเป็นควายสายอุทัยโค่นเขากะใหญ่ไหล่หน้ากะกว้างควายตัวนี้ความงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องอัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับผมโอ้ราคาเปิดไว้คือสี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทแม่พี่น้องครับผมเราได้จากลูกมาแล้วครับนี่
ควายลูกสองครับผม
ควายลูกสองป๊าดพี่น้องความงามพ่อเลี้ยงภูเม็งว่าคันเราได้อาบน้ำดีๆขัดดีๆแต่งหน้าแต่งตาดีๆนี่โอ้สีงามคักเลยควายตัวนี้เนาะ
งามทั้งงามทั้งไงครับขันได้อ้วนมากเลยครับ
ครับผมใหญ่แห้งอีหลีโค่นเขาก็ใหญ่แม่พี่น้องครับผมราคาก็ถือว่าน่าฟังนะพี่น้องแต่ว่าเรื่องราคาให้พี่น้องโทรมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูเบิ่งทางข้างบ่มีหม่องฟิวเลยนะครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งทางหน้าจักหน่อยก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งด้านหน้าว่าควายตัวนี้ความงามพี่น้องหน้าเขา ครับผมให้เบิ่งด้านหน้าพี่น้องครับผมป๊าดความงามนะครับผมหน้าเขาสวยหน้าเขาใหญ่ผมเป็นตาซื้อเป็นตาขายขนาดราคาเปิดไว้คือ สี่หมื่นเก้าพัน มาที่ครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
โอ้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องครับผมความยาวควายตัวนี้บ่ต้องสืบพร้อมนะครับความยาวความใหญ่อันนี้เป็นควายสายอุทัยบัดที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับผมเป็นลูกตัวเมียเอาลูกเราคือจังออกไปทางนิโกไปทางจับไปจังสัน
ครับลูกตัวแม่ ครับ พ่อเพิ่นเป็นพ่อไอ้จับสารวัตรไงครับผม
โอ้ครับผมพอเพิ่นเป็นควายสายต่างเนาะครับเนาะครับผมแต่ว่าแม่เป็นควายสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาเสียโนเราเปิดไว้คือ
ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน มื้อนี้มันสิตื่นๆจักหน่อยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาแต่ว่าอยากให้เห็นนะครับความใหญ่ความยาวนี่ครับผมได้สัดได้ส่วนนะครับผมเขากะใหญ่ใบหูกะงามพี่น้องเงาหูรัดเงาหูกำดีดีตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งได้เบิดแม่ควายตัวนี้แม่โอ้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากมีเงินมีทองเอาไปพัฒนาต่ออยู่ดอกแต่ว่าแห่งก็อยากแบ่งพี่แบ่งน้องเอาเป็นว่าผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สนใจก็ให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปนั่นแหละครับผมกันผู้ใดอยู่ต่างประเทศอยากซื้อให้พ่อให้แม่เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิขึ้นให้ไปอ่าเป็นเฟซของเฮียนุควายซิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เฮียนุควายซิ่งว่าสั่นพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันนะครับผมเอามื้อนี้เสี่ยนุมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับก็คือเก่าครับพี่น้องซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับให้คิดถึงห้อยโนนะครับเด้อรับแลกซื้อขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับกับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับเด้อที่มาไทยควายงามให้พี่ให้น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผมทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเสนุนะครับผมที่เอาควายราคาถูกมาแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องครับผมเพราะว่าเรามีการรับประกันการซื้อขายสิ่งที่จุดเด่นๆกว่าคนอื่นเขานะครับผมก็คือมีการรับประกันซื้อขายคันซื้อไปแล้วคันเบิ่งคลิปไม่พอควายตัวใหญ่ก็ยังสามารถเอามาเปลี่ยนได้คือเก่าอีก
เปลี่ยนได้ครับผม
นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าฝากพี่น้องไว้เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเสนุขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจควายของเสี่ยนุนะครับผมเพราะว่าแต่ละตัวเรามาเปิดก็ถือว่าราคาเป็นตะฟังพี่น้องครับผมเพราะว่าราคาตลาดปรับลงเท่ากับปรับลงตามตลาดเฮานะครับผมแล้วก็มีการรับประกันแล้วมีการฉีดยาส่งให้ฟรีพร้อมฉีดยาบำรุงให้พร้อมอันนี้คือจุดเด่นๆนะครับที่มีการรับประกันกันก็เลยว่าเป็นตะซื้อเป็นตะขายนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮานะครับทุกคนก็เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม